สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเราช่องประเสริฐผลยูสคาร์สาขาวังสามหมอนะครับ วันนี้เรามีรถสวยๆมานำเสนอหนึ่งคันนะครับ เป็น TOYOTA YARIS ATIV CVT ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้มาในสีขาวมุกนะครับ สียอดนิยมเลย ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ โคมไฟ multi-reflector นะครับ กระจังหน้าสีดำนะครับ ตัดกับสีขาวตัวรถก็ ออกมาสวยงามนะครับ มาพร้อมสเกิร์ตหน้า built-in มาในตัวนะครับ ตัวล้อจะเป็นล้อกระทะ สิบห้า นิ้วนะครับ มาพร้อมฝาครอบล้อ ยางดันลอป หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ นะครับ กระจกมองข้างไฟฟ้าสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะครับ มี ไฟเลี้ยวเพิ่มมาให้อีกหนึ่งจุดนะครับ ที่จับก็สีขาวสีเดียวกับตัวรถนะครับ ล้อหน้าจะเป็นดิสเบรกนะครับ ล้อหลังจะเป็นดัมเบรกนะครับคันนี้ ไฟท้ายไฟหรี่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ มีไฟเบรกมาให้สามจุดนะครับ อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ จะอยู่ภายใน มีไฟหรี่ด้านล่างมาให้นะครับสองข้าง ช่องเก็บสัมภาระกว้างขวางนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดช่องเก็บสัมภาระ กว้างขวางนะครับ ข้างล่างจะมีชุดปะยางฉุกเฉินอยู่นะครับ ติดมาจากโรงงานนะ เดี๋ยวมาชมภายในกันเลยครับ ด้านภายในมาพร้อมเบาะผ้าสีดำนะครับ คอนโซลทั้งหมดจะเป็นโทนสีดำนะครับคันนี้ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าแบบ อี พี เอส นะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ชุดเครื่องเสียงนะครับ รองรับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ มาให้นะครับ การปรับแอร์ก็ ตัวนี้จะเป็นมือหมุนอยู่นะ เป็นอนาล็อกนะครับ มี เข็มขัดนิรภัยเนี่ยมีมาให้ห้าจุดเลยนะครับ ด้านหลังอีกสามจุดนะครับ ลำโพงก็มีให้สี่จุดนะครับ ด้านหน้าสองตัวด้านหลังสองตัวนะครับ ถุงลมนิรนิรภัยมีถึงเจ็ดตัวนะครับ มีทั้งป้องกันด้านบนและด้านล่างด้านข้างนะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบซูเปอร์ ซี วี ที ไอ นะครับ กระจกปรับขึ้นลงด้วยไฟฟ้านะครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปชม ภายในห้องเครื่องกันก่อน มาชมเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับ เครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ แปดสิบหก แรงม้านะครับ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ สำหรับ TOYOTA YARIS คันนี้นะครับ ราคาสดอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นสามพัน บาทนะครับ ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ได้รถปี สองพันสิบแปด นะครับ สำหรับ ทางร้านเราตอนนี้มีโปรโมชั่นรับรถอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สามารถออกได้จริงนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท มีบริการหลังการขายรับประกันเครื่องยนต์ เก้าสิบ วันนะครับ หรือ ห้าพัน กิโลเมตรนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ เซลล์เหินนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด สี่ หก สอง สอง สาม นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับ แล้วก็ฝากช่องทาง ติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ ประเสริฐผลยูสคาร์สาขาวังสามหมอนะครับ แล้วก็เพจ Facebook ประเสริฐผลยูสคาร์สาขาวังสามหมอเช่นกันนะครับ ขอบคุณครับ